สวัสดีครับผมนะครับสวัสดีพี่น้องครับเกษตรกรผู้เลี้ยงควายทุกท่านนะครับ มื้อนี้ก็คือเก้านะครับพี่น้องครับผมอยู่กับคอกควายน้องบีมคือเก้านะครับ มื้อนี้มาแบบบรรยากาศแจ้งๆเลยเลยครับพี่น้องครับเดียนง่ายครับผมนะครับ ครับน้องบีมครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ครับมื้อนี้มีไอ้หยังมานำเสนอพี่น้องนะครับ
มื้อนี้มีแม่ลูกจ้ะมื้อนี้
โอ้มีแม่ลูกเนาะครับผม
แม่จ้ะ
แม่ลูกตัวแม่เนาะครับนี่
แม่จ้ะแม่ตัวแม่
เดี๋ยวเบิ้งลูกเพิ่นนะครับพี่น้องเบิ้งนี่ครับโอ้ลูกเพิ่นคืองามแต่ครับนี่
ลูกเพิ่นงามเลยจ้ะ
โอ้งามงามครับพี่น้อง
อยากกินยานี่ดีดีจ้ะ
ลูกงามๆนะครับพี่น้องลูกตัวแม่ครับลูกเพิ่นได้จักเดือนครับตอนนี้
ลูกเพิ่นได้เก้าเดือนแล้วจ้ะตัวนี้
ลูกเพิ่นได้เก้าเดือนนะครับพี่น้องครับโอ้ควายสาวน้อยเก้าเดือนครับ สถานะแม่เพิ่นเป็นยังไงครับตอนนี้
สถานะแม่เพิ่นตอนนี้ท้องได้เจ็ดเดือนแล้วจ้ะ
โอ้แม่เพิ่นท้องพร้อม
แม่จ้ะท้องแบบสร้างอุดรใบหลอดครบจ้ะ
โอ้แม่ท้องสร้างอุดรเจ็ดเดือนเนาะครับ
แม่จ้ะตรวจท้องให้แล้วเรียบร้อย
โอ้ตรวจท้องให้แล้วเรียบร้อยนะครับพี่น้องครับผม ควายลูกไหนในท้องครับ
ว่าลูกสามจ้ะลูกสามอยู่ในท้องจ้ะ
โอ้ลูกสามอยู่ในท้องนะครับพี่น้องเบิ้งเนี่ยครับ เบิ้งควายเบิ้งการกินหญ้าเพิ่นนะครับพี่น้อง
กินยาดีโพดจ้ะ
ยังบ่แก่นะครับพี่น้องเด้อครับ นะครับนี่ควายลูกตัวสองเพิ่นนะครับนี่
แม่นจ้ะ
เบิ้งการส่งลูกเพิ่นครับพี่น้องอันนี้คือเห็นผลงานพร้อมเนาะครับนี่
จ้ะ
เห็นผลงานพร้อมครับพี่น้องนะครับ เพิ่นว่าเป็นลูกไก่กล้วยเนาะ
แม่นจ้ะ
เพิ่นว่ามานะครับพี่น้องก็เบิ้งเอาผมก็ว่าเป็นความเพิ่นว่าอยู่ครับผม
หูหัวจ้ะจับได้บายได้จ้ะ
โอ้จับได้ใบได้ทั้งแม่ทั้งลูกนะครับผม
แม่นจ้ะ
เดี๋ยวให้เบิ้งชัดๆกันเด้อครับพี่น้องครับ นะครับอันนี้ไปเบิ้งหน้าตาแม่เพิ่นนะครับมาอีหลามา
แม่เพิ่งไปไหนวะเพิ่งกิน
<laughs> ห่วงกินยาครับพี่น้องโอ้ตากระแต้มอยู่ตัวนี้เนาะ
จ้ะตาแต้มแก้มจ้ำลูกจ้ะ
ตาแต้มแก้มจำอยู่ด้วยครับพี่น้อง อ่องคอเออหมึกเผา กีบเล็บกีบเท่าดีเนาะครับผม
แม่นจ้ะบ่มีตำหนิจ้ะ
ครับเบิ้งด้วยครับนี่เบิ้งเบิ้งเบิ้งนะครับพี่น้อง เบิ้งเอาครับผม แม่เพิ่นสูงไรเป็นไงก็ครับ
แม่เพิ่นสูงร้อยสามสิบสามบวกลบจ้ะ
โอ้สูงร้อยสามสิบสามบวกลบนะครับ
แม่นจ้ะ
สูงร้อยสามสิบสามบวกลบ
แม่นจ้ะ
โอ้ตอนนี้แม่เพิ่นท้องแล้วเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับผม
ตรวจท้องให้แล้วเรียบร้อยจ้ะ
โอ้ก็ถือว่าซื้อสองได้สามเนาะครับนี่
จ้ะ
ซื้อสองได้สามครับพี่น้องครับผม แม่ลูกตัวแม่งามๆนะครับ แม่ลูกตัวแม่งามๆครับพี่น้องนะครับสำหรับพี่น้องผู้ใดที่กำลังมองหานะครับควายแม่ลูกไปเลี้ยงนะครับถือว่าซื้อสองได้สามด้วยครับพี่น้อง ซื้อสองได้สามนะครับ ลูกกับโตแม่ครับพี่น้องนะครับ ลูกโตแม่
อ่าบ่เล่าบ่ดอกแล้วจ้ะรับประกันตำหนิจ้ะ
โอ้คือว่าบ่มีตำหนิเนาะครับผม
จ้ะ
บ่มีตำหนินะครับพี่น้องนะครับผม ไว้หูเชียงนะครับ
จับได้บายได้ไว้หน่อยเล่นในน้ำพร้อมจ้ะ
หู <laughs> โอ้หูครับพี่น้องครับ <laughs> เบื้องการกินยาเพิ่นนะครับ เป็นตะเลี้ยงครับพี่น้องพอเลี้ยงนะครับผมนี่ราคาเปิดเวลาเป็นไงครับวันนี้
เปิดไว้แสนหนึ่งกับเก้าพันจ้ะ
โอ้แสนเก้าพันเท่านั้น
แม่นจ้ะราคากับต่อรองกันได้จ้ะ
โอ้ครับพี่น้องบ่แพงครับพี่น้องโตอยู่ในท้องถือว่าแถมเนาะครับราคานี่
แม่นจ้ะซื้อสองได้สาม
<laughs> <laughs> ซื้อสองได้สามเด้อครับพี่น้องครับผมเปิดไว้แค่แสนกับอีกเก้าพันเด้อครับพี่น้องครับผม ซื้อสองได้สามครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ
ตัวอยู่ในท้องนั่นคือกำไรของพี่น้องนะครับผม นะครับแถมพี่น้องไปครับตัวอยู่ในท้อง
ท้องบักสร้างอุดรพร้อมนี่จ้ะ
โอ้ท้องสร้างอุดรนะครับท้องพอดีสำเร็จครับพี่น้องนะครับผมผู้ใดสนใจกับเขาเมืองก็ได้นะครับ อยู่อำเภอซำสูงนะครับ
แม่นจ้ะอยู่อำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นจ้ะ
อำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นครับพี่น้องนะครับ อำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่น อยู่ไอ้คอกควายน้องบีมนะครับผม
แม่นจ้ะ
คอกควายน้องบีมนะครับพี่น้องเดี๋ยวให้เบิ้งหน้าตาลูกเพิ่นจัดเทียนึงนะครับ นะครับพี่น้องเบิ้งเนี่ยโอ้ตาแต้มแก้มจ้ำนะครับพี่น้องผมว่าข้อสามอ่องพุ่นแล้วครับทางบ่ทันชาติไปใดครับ
ตัวนี้งามขนาดจ้ะ
ไว้หน่อยเนาะพี่น้องเนาะนะครับผม ไหนล่ะไปให้เพิ่นเบิ้งได้ไปเร็ว <laughs> โอ้โหนะครับพี่น้องเบิ้งนะครับผมนี่ผู้สุดีครับเบิ้งท้ายเบิ้งหางเพิ่นครับพี่น้อง นะครับ รายละเอียดเนาะครับผมแม่เป็นสูงร้อยสามสิบสามบวกลบนะครับ
แม่นจ้ะ
สูงร้อยสามสิบสามบวกลบสถานะท้อง
เจ็ดเดือน
ท้องเจ็ดเดือนครับกับสร้างอุดร
แม่นจ้ะใบรอดครบจ้ะ
นะครับ ลูกเพิ่นได้อายุเก้าเดือนนะครับพี่น้องก็ถือว่าซื้อสองได้สามเนาะครับผม
แม่นจ้ะ
ซื้อสองได้สามครับพี่น้องนะครับแบ่งปันเกษตรกรนะครับราคานี่เปิดไว้
แสนกับเก้าพันจ้ะ
แสนกับเก้าพันเด้อครับพี่น้องครับถือว่าราคานี่
ราคากับต่อรองกันได้จ้ะ
บ่แพงครับพี่น้องพอเลี้ยงครับผมนะครับไว้พอเลี้ยงครับพี่น้องนะครับผม เลี้ยงไปยักน้อยเขาก็สิได้อีกตัวหนึ่งครับพี่น้อง นะครับเป็นสามตัวนะครับผมมันนั่นคือกำไรของพี่น้องเด้อครับผมนะครับราคานี่ต่อรองได้ ส่งฟรีเนาะครับผมนี่
แม่นจ้ะส่งฟรีร้อยโลจ้ะ
ส่งฟรีครับผมเก็บเงินปลายทางเนาะ ครับผมมื้อนี้ก็ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้นะครับฝากติดตามคลิปต่อไปของทางช่องนะครับน้องใบบุญ น้องบีมและก็ผู้เฒ่าในห้อยเนาะครับผม
จ้ะ
มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับพี่น้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า